น้อง เช้านี้ที่ลพบุรี ถนนพี่น้อง ถนน โอ้ โดนๆ ได้มาคันหนึ่งรถอะ เจ้ามาซื้อกับข้าว มีร้านกับข้าวอยู่ร้านเดียวพี่น้อง ก็ยังบ่ปิด นี่ พาทุกคนมาดูบรรยากาศสดๆ ที่ลพบุรีค่ะ ถนนโล่งดีจังพี่น้อง นี่เบิ่งสวนดอกไม้พร้อมพี่น้อง ดอกไม้ มาเบิ่งบ่อยสวนดอกไม้ บรรยากาศสดๆ เสียงนกเสียงฮ้อง เสียงนกฮ้อง เบิ่งต้นไม้พี่น้อง เบิ่งต้นไม้พร้อม อากาศดีค่ะเช้าๆ อากาศดีป่ะพี่น้อง อากาศดีป่ะ ชู ลพบุรี โล่งดีจังเลยลพบุรี <laughs> ดูนั่งนี่ นั่งดอกไม้ เบิ่งดอกไม้ เบิ่งดอกไม้ รับแสง แสงเงินแสงทอง ยายอก็เลยมาเฮ็ดคลิปอยู่นี่ <coughs> บ่ค่อยดีปานใดพี่น้องจ๋า แต่ก็ดีอยู่ว่า พักผ่อนดูแลเจ้าของอะนะ ฟ้าวพักผ่อนมันก็ โอ้ ดีแฮงพี่น้องนี่ อากาศดีมากๆ เลยค่ะ จะไปสวนดอกไม้ ดอกไม้ริมทาง บ้านพวกเจ้าเป็นจั่งใดแน่ อากาศดีบ่ เงียบบ่ โอ้ สดชื่นจัง รับแดด แสงแดด แสงแดดอ่อนๆ ดอกไม้นี่ก็ดอก โอ้ สีนี้สวยนะพี่น้อง นี่เพิ่นปลูกไว้นี่ สี นะ ปีเก่าก็กำลังผ่านไปเนาะ ปีใหม่ก็กำลังจะเข้ามา ให้ทุกคนเด้อ ใครเดินทางก็เดินทางปลอดภัย ไปถึงบ้านแล้วก็ให้เฉลิมฉลองอย่างมีความสุขเนาะค่ะ คิดสิ่งใดก็ให้สมปรารถนา ไปกับปีใหม่ให้สมหวังทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกครอบครัว ทุกคนทุกบ้านเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเฮาแล้วก็ส่งกำลังใจเนาะค่ะ ไปแนวหน้าพร้อม ให้แคล้วคลาดปลอดภัย ให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงทุกผู้ทุกคน โชคดีปีใหม่กันทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สุขกายสบายใจกันทุกคนค่ะ